เสียดายอยู่ลึกๆเหมือนกันนะครับกับบิ๊กหลุยสยามสังวริบุตรที่วันนี้ครับนางเอกสาวน้ำดีในสังกัดอย่างคุณ Chompoo Araya นี่ตัดสินใจ bye bye จากดาราวิดีโอไปซบอกบอสประวิตรมาลีนนท์ซึ่งพี่หลุยเผยก็ว่าชมพู่เนี่ยเคยมาปรึกษาเรื่องนี้นานแล้วตนก็ทำได้แค่อวยพรให้น้องเนี่ยไปดีพร้อมกับยืนยันว่าครั้งนี้เนี่ย น้องชมพู่ไปเนี่ยไม่ได้เกิดจากการน้อยเนื้อต่ำใจใครทั้งนั้นครับ
ชมพู่ไม่ได้น้อยใจอะไรใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมคะที่ไป
ไม่ไม่น่าจะนะฮะไม่น่าจะนะเพราะว่างานก็ดีก็เล่นดาวเปื้อนดินก็ดังนะฮะก็น้องเขาไปอยู่ทางนู้นก็ต้องต้องอวยพรให้เขาดีๆนะก็เสียดายคงไม่เสียดายแต่ว่าน้องเขา เป็นความเป็นพี่เป็นน้องยังมีกันอยู่นะครับน้องเขาก็โทรมาบอกอวยพรหน่อยเขาบอกบังคับให้เราอวยพรแล้วบอกอ้าวขอให้รวยขอให้สวยเขาบอกไป
เรื่องปรึกษาก่อนแล้ว
อ่ามาคุยก่อนฮะมาคุยก่อนก็ไม่เป็นไรฮะคือ คนเนี่ยทำงานไปก็ต้องก็ต้องก้าวไปข้างหน้าก็ก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็ความเป็นพี่เป็นน้องก็ยังมียังมีอยู่
วงการบันเทิงไทยบ้านเราก็มีกันอยู่แค่นี้นะครับ โอกาสหน้าอาจจะได้เห็นชมพู่กลับมารับใช้ดาราวิดีโออีกก็เป็นได้ใครจะไปรู้สำหรับพี่หลุยส์ก็ยินดีอาแขนรับชมพู่อยู่แล้วละครับ